มา เถิดยา มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย
ครับ วันนี้ทาง สถานีวัฒนธรรมจันทรเกษมออนไลน์นะครับ ได้
ค่ะ
ลงพื้นที่โรงเรียนเทพวิทยานะครับ เพื่อที่จะมาดูงานด้าน
ค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมนะครับ ว่ามีกิจกรรมมีชมรมมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมได้มาพูดคุยกับคุณครู
ค่ะ
อะไรครับ
คุณครูอินทิราชาญวิทยาค่ะคุณครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพวิทยาสำนักงานเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ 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 อยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าที่เห็นตรงนี้เนี่ย คืออะไรครับ
ค่ะ กิจกรรมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นกิจกรรมชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนค่ะซึ่งชมรมของเราเนี่ยก็จะเป็น กิจกรรมที่จัดขึ้นตามหลักสูตรนะคะ
แล้วที่ นักเรียนที่จะมาเป็นสมัครชมรม ชมรมนี้เนี่ย ถามว่าได้จำกัดไหมครับว่าต้องเป็นระดับชั้นอะไร
เราเลือกเด็กป .4 ป .5 ป .6 ตามหลักสูตรที่เราวางไว้ใช่ค่ะป
ป .4 ป .5 ป .6 ครับ
.4 ป .5 ป .6 แล้วก็ จริงๆก็เปิดสำหรับคนที่สนใจจริงๆเรามีเด็กป .3 ด้วยแต่ว่าเขา
อืม
คือถ้าเป็นในชั่วโมงเรียนเนี่ยเขาจะไม่ได้มาเพราะว่าเขาไม่ได้ถูกบรรจุวิชานี้ไว้
ครับ
ในชั่วโมงของเขานะคะตามโครงสร้างหลักสูตรแต่ว่าเขาจะใช้เวลาว่างเช่นช่วงเช้ากับกลางวันเนี่ย
อ๋อ ครับ
เขาจะมาก็คือเราก็เปิดสำหรับบุคคลที่สนใจใครอยากรำก็ได้แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างผมสั้นผมยาวสีผิวอะไรไม่มีทั้งนั้นค่ะเปิดกว้างสำหรับเด็กๆทุกคนที่มีใจรักในศิลปวัฒนธรรม
อืม อื ม ครับ เด็กที่มาเข้าชมรมเนี่ย พอเขา มาลำอะไรต่างๆแล้วสมมติว่าเขาลำได้แล้ว
ค่ะ
คือประเมินแล้วว่าเขาได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ถามว่า มีเวทีที่ให้เขาได้แสดงบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่เลยเราก็จะอาศัยโอกาสต่างๆวาระต่างๆที่โรงเรียนจัดงานนะคะเป็นเวทีหลักของเราแต่ว่าก็ต้องถือว่ามีน้อยเวทีที่จะมีโอกาสออกไปแสดงความสามารถก็ยังมีน้อยอยู่ค่ะ
ครับ ครับ อืมครับ
แล้วยิ่งในช่วงที่เราเพิ่งฟื้นตัวจากวิกฤตโควิดเนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเวทีที่ไหนเลย
อ๋อครับ
ค่ะ
นี่ถามต่อว่า เมื่อกี้คุณครูบอกว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ย น่าจะหายไปหลายปี
2 ปีค่ะ2 ปี
2-3 ปี 2 ปีก็เลยมองว่า2
ใช่
ปีเนี่ย น่าจะไม่มีใครที่จะเป็นลักษณะว่าพี่สอนน้อง ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ของเราก็ยังดีว่าน้องน้องเล็กที่สุด
ครับ
ตอนก่อนโควิดจะระบาดเนี่ย
อ๋อครับ
เรายังมีรุ่นน้องเล็กที่สุดตอนก่อนโควิดระบาดเนี่ยเขายังปัจจุบันก็ขึ้นมาเป็นพี่ป.6
ครับ
ก็ยังพอได้ฝึกซ้อม
มาบ้าง
พอได้เคยรำเคยออกงานมาบ้าง
อืมครับ
พอที่จะช่วย ซ้อมให้น้องได้ในเวลาที่ครูยุ่งหรือในเวลาที่คุณครูไปประชุม ช่วงกลางวัน
อืม
ก็จะได้อาศัยพี่ๆโตๆเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้ที่ดูแลน้องๆ
ครับ
คือนอกจากเราจะสอนนักเรียนในเรื่องของการแสดงแล้วอ่ะเราก็สอดแทรกวัฒนธรรมเข้าไปเช่น
อ
น้องเคารพพี่ๆพี่ก็ต้องมีความเมตตาต่อน้องๆก็เลยทำให้เขามีความผูกพันกัน
ืม อืม ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้นี่ วันนี้ถือว่าเรามาดู บรรยากาศการซ้อมด้วยนะฮะเพราะจริงใจจริงแล้วนี่อยากจะเห็นตอนที่เขาใส่ชุดเต็มอะเนาะ
ค่ะ
ชุดเต็มรูปแบบเพื่อที่จะได้เห็นภาพบรรยากาศทำการแสดงจะได้เห็นบรรยากาศนั้นแต่คิดว่า
<laughs> ค่ะ ทำการแสดง ค่ะ
ในโอกาสต่อไปนะครับในโอกาสต่อไปถ้ามีโอกาสเราก็จะมาดูว่าที่โรงเรียนมี
ค่ะ
กิจกรรมหรือมีงานอะไรบ้างแล้วก็มีการแสดงเราจะได้ มา เก็บภาพ
ได้เลยค่ะ
ให้กับทุกท่านได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะถ้ามีโอกาสก็ถ้ามีโอกาสได้แสดงก็จะเรียนเชิญไป
แล้ว ครับ ครับ
มาร่วมเป็นเกียรติในการชมการแสดงค่ะเพราะว่า
ครับขอบคุณเป็นการล่วงหน้าครับ
เด็กๆก็ มีความมุ่งมั่นพยายามมากค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะคือเด็กๆเพิ่งมีโอกาสได้ซ้อมตีสัก สิบกว่าครั้ง
อืมครับ
สิบกว่าครั้งนะคะ10กว่าครั้งแล้วก็น่าจะรวมเวลาฝึกมาเนี่ย
ครับ
ไม่น่าจะเกิน15ชั่วโมง
อืม
เพราะว่าเด็กๆอาศัยเวลาว่างในช่วงเช้าก่อนเรียนหนังสือ
ครับ
สัก45นาทีตอนกลางวันอีกสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็คือวันหนึ่งเนี่ยมีเวลาประมาณชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าจิตใจเขามีความมุ่งมั่นพยายาม
นี่เห็นแล้วเขาเกิดจากความรักเนาะ
ค่ะมีใช่ค่ะใช่
พอเขารัก แล้วเขาก็ตั้งใจแล้วเขาก็พยายามที่จะ ทำออกมาให้ดีที่สุด
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
นี่ครับเป็นความใครที่เห็นภาพนี้ครับเนี่ยภาพที่อยู่ตรงหน้านี้ฮะก็จะเป็น
<laughs>
แม้คือยังไม่ได้ใส่ชุดการแสดงจริงๆฮะแต่ดูแล้วเป็นแสดงถึงความน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
แสดงถึงความน่าภาคภูมิใจแทนนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
โรงเรียนแล้วกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ชุมชนหรือว่าผู้ปกครองนะครับที่เห็นลูกหลานเนี่ย
ค่ะ
ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ
ค่ะ
มาฝึกปฏิบัติเพื่อที่จะอนุรักษ์เพื่อที่จะสืบสาน
ค่ะ
ประเพณีวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณครูเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้ข้อมูลแล้วก็ให้เราได้เก็บภาพบรรยากาศในการฝึกซ้อม
ค่ะ ต้องขอบคุณทางสำนักศิลปวัฒนธรรมด้วยค่ะที่ให้โอกาสโรงเรียนเทพวิทยาของเราเนี่ย
ครับ ครับ
มีโอกาสได้นำเสนอผลงาน
ครับผม
เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆแล้วก็จะได้มีโอกาสเผยแพร่ให้มีผู้ใหญ่เห็น
ครับ ครับ
เผื่อสักวันหนึ่งผลงานของเด็กๆจะมีโอกาสได้ไปเผยแพร่
ในเวทีครับในเวที
ให้บุคคลภายนอกได้ดูบ้าง
ระดับที่ใหญ่ขึ้นไปนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับทาง
ค่ะ
สำนักศิลปะมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมก็จะมีโครงการซึ่งจะได้ร่วมกับโรงเรียน
ค่ะ
เป็นการ สืบสานศิลปวัฒนธรรมนะครับของไทย แล้วก็ที่มากกว่านั้นก็คือเราจะมีเวทีถ้าเรา
ค่ะ
มีเวทีเราก็จะได้ติดต่อมาทางโรงเรียนเพื่อให้โรงเรียน
ค่ะ
ได้ไปทำการแสดงเผยแพร่
ค่ะ
ต่อสาธารณชนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเวทีระดับ ชาติหรือระดับประเทศได้เนี่ยจะยิ่งดีเลยครับก็จะพยายามหาเวทีให้เนาะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ